อัตลักษณ์ใครเหนือกว่า วันนี้เราจะทำการแข่งขัน My Hero กับเพื่อน โดยที่เราจะทำการสุ่มอัตลักษณ์ว่าเราจะได้เป็นอัตลักษณ์ของตัวละครไหนใน My Hero แล้วมา battle กัน คลิปวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม และตอนสุดท้ายฮะ เราจะไปที่จะต้องไปสู้กับ All for One หรือว่าบอสใหญ่สุดใน My Hero Academia จะเป็นยังไง กดไลค์กด sub คนละไลค์แล้วไปดูเลย สวัสดีครับในวันนี้นะครับอยู่ใน My Hero Academia กับเพื่อนผมสองคนทำไมมึงใส่ตัว
หล่อไม่กลัว
ไอ้เหี้ยมันไอ้ตัวโรคจิตแล้วก็ไอ้ย้อนใส่อะไรเนี่ย
เป็นโทกะ
โทกาแล้วมันมีหมวกเนี่ย
ราชา
โอเคครับซึ่งวันนี้นะครับเราทำการเล่น My Hero กันอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จบแล้วนะฮะสำหรับ My Hero นะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นนะฮะก่อนอื่นนะครับเราจะทำการเล่นทั้งหมด10รอบ battle กัน10รอบนะครับเพื่อนๆเอาล่ะสุ่มอัตลักษณ์กันเลยครับวิธีการเล่นก็คือเราทำการสุ่มอัตลักษณ์แล้วก็สุ่มแล้วสุ่มอีกนะครับผมจะทำการให้นิวกดก่อนไอ้นิวกดก่อนเลยเพื่อน ได้อะไรของอะไร
อ๋อ student อะนักเรียนอะ
มึงกดแล้วกดคำว่า random ต่อเพื่อนผมได้
Big Fish Big First
Big Fish Big Fish ตัวอะไรวะโอเคครับ
มือใหญ่ไง
อ๋อมือใหญ่
ไอห้องบีอะห้องบีห้องบีห้องบีผู้หญิงอะ
อ๋อเคนดงเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
ไอแคนโดแคนโด
ตามผมนะผมได้ villain ครับกด random ฮะ มาแล้วมาดูกันครับว่าโอ้พ่อมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกล้ามไอ้เหี้ย
ล่า
ตัวกล้าม
กูได้นักเรียนนี่
นักเรียนฮะลองกดครับได้อะไรอะไร
เวฟโมชั่น
ตัวอะไร motion
ของตัวอะไรนะเดี๋ยวดูท่า
เวทโมชั่นโอ้ย
อ๋อรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ปีสามปีสาม
ต่อไปก็คือว่าเราจะทำการ battle กันนะครับเพื่อนๆโอเคไหมครับเพื่อนๆเอางี้เราเอาผมว่านะเดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยเราจะรวมพลังกันตี All for One แล้วกันนะเราจะเล่นกันสัก9รอบก่อนนะรอบสุดท้ายผมจะให้ทุกคนรุมกันตี All for One โอเคไหม
อ๋อนี่เอ็นนี่ฝึกวิชาเอาไปตีก่อนไปตีออฟวัน
นี่ฝึกวิชานี่คือฝึกวิชาก่อนไปตี All for One นะครับเอาล่ะถ้าเกิดทุกคนเอาเฮียกูเป็น
อีห้อง
villain คนเดียวเลยเฮียนี่ไหนไอ้ดิว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้ย
นี่ไงสับมือใหญ่
หมุนด้วยมือใหญ่หมุน
อีตบมือ
โอ้โหดูท่าผม
โอ้ย
แต่ละท่าโคตรโง่อะนี่
เดี๋ยว เหี้ยเมื่อกี้
รัวบัตร
มึงกล้ามใหญ่เหรอ
รัวบัตร
แต่กูมือใหญ่
เดี๋ยว
นี่ อย่าชนแม่งเลย
โอ้ยปาใส่แม่งเลย
ไหนมือใหญ่
จับไม่โดน
กูกำจะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ชนไอ้ยอกกระเด็นเลย นี่ฮะ
โอ้ยอีคูลอย
ไอ้ตัวยอกน่ารำคาญจัดเอ้ยกูต่อยนี่กระเด็นหมดเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยยอก
ไอ้นิวตาย
ไอ้เหี้ย
มาเด้มาเด้ นี่ชนเลย นี่ตีกูไม่เข้าหรอกเฮ้ยเฮ้ยกามหายกามหาย
โอ้เสียงคนรำคาญอ่ะเอ้า
กามหาย
กลับหมดไอ้เหี้ย
กามหมดไอ้รอก่อนเพื่อนกามหมดกามหมดกามหมด
ถือมันหรือตะบัง ไล่ไปดิเหี้ยบินไปดิ
โอ้มันรอสองสามมัน
โอ้โหตะลักปัญญาอ่อนใช่ไหมตาย
โอ้ เฮีย อะไรคือการหมดกระทันหันมันเกมเลยเนี่ยยอกเป็นฝ่ายชนะนะครับการฝึกรอบแรกหูยอกเพื่อนนายเป็นโปรฮีโร่แน่เลยว่ะอ่ะละรอบต่อไปครับยอกก่อนเลยเพื่อน
ลีลาลีลา
สุ่มอะไรอะ
ได้นักเรียนเหมือนเดิม
นักเรียนเหรออ่ะตากู villain อีกแล้วไอ้นิว
โอ้ยกูได้อะไรกูบินเล่นวะ
villain อ่ะไอ้ยอกกดได้แหละ
กูได้ Twin Impact อะ
Twin Impact ก็ต้องเห็นท่าอ่ะกูได้อะไรวะ กูได้อะไรตัว warp ผมได้ warp gate ครับตัวที่เปิด
อ๋อไอ้
ไอ้บอลดูกูได้ดิเฮีย
ประตู warp ไอ้ยังไม่ได้ โอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับรอบนี้ฮะเอาล่ะถึงเวลาเริ่มกันได้ครับมา
เฮ้ยเราไปเล่นเราไปกระทืบฮีโร่มึงตาย
เอ้ยพวกฮีโร่ดี
ไอ้จัด
ยิง warp ไปน้อง
นี่
เย็ดแม่
เหี้ย
skill ไม่มีเหี้ยอะไรเลยน้อง skill ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โดนกูบุเลตขับเบอร์
ไอ้เหี้ย skill ต่อยแม่งเลย skill ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้กำหด
ไอ้เหี้ย นี่
ต่อยอีก
ตูกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยกูเปิด warp อย่างเดียวเหรอเนี่ยกูเปิดประตู warp ได้อะนี่กูเปิดประตู warp ไปน้องไอ้เหี้ยมันเต็มเปิดประตู
โอ้ย
warp ไปน้อง
ไอ้กำหดกำหดโอ้ย
ไอ้เหี้ยกลับหมดยิงประตู
เย็ดกำเหลว
นี่ยิงประตู
นี่ไงสัตว์
warp ไอ้น้อง
นี่ไงสัตว์
เฮ้ยทุกคนโตมันทำอะไรได้บ้างวะเนื่องจากนอกจาก warp แบบ
เฮ้ยกูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเหี้ยชาติก็ทำคุยอะไรไม่ได้
โตกูนะขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยคือหน้าตาเก่งๆบ้างอะไม่ได้ดีโอไหน
กูเนี่ยเก่งสุด
วันนี้ไอ้ตัวกล้ามันเก่งสุดว่ะนี่
อี อี
ไอ้
อี
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ย
ไอ้ตัวไม่โดน
ไอ้นี่ดูกูไอ้ยอกตายเอาไปดิประตู warp จี
ยืนนิ่งเหรอ้
กูตู้
สวยไอ้สัตว์
กูตู้อ่ะ
yes
ร้อย ไอ้คุโรกิรินี่ไอ้คุโรกิริ
เฮีย ไอ้ตัวกู warp ได้นะเว้ยนี่ไงโอ้
เอ้ย
โห
ไอ้กำเหลวไอ้เหี้ย
กลับแล้วกลับแล้ว
กำหมดอ่ะ ไอ้กำเหลวไอ้สัตว์
กูรอเวลานี้มานานเลยเฮีย
เอ้า ไอ้เหี้ยกำเหลว
นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมชนะฮะรอบนี้
กี่ลังมืดไอ้เหี้ย
โอเคครับรอบนี้นะฮะก็ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอ้ยตัวอะไรวะอัตลักษณ์เราได้แต่อัตลักษณ์อะไรอะมอนหนึ่งเดียวมาครับรอบนี้ฮะรอบต่อไปผมกดก่อนนะดูไว้เพื่อน villain อีกแล้ว อ่ะกูได้เฮียเลย
โอ้ยมีแต่สามตาวะ
ไอ้เหี้ยมันเกิดเป็นเพื่อตัวร้ายอ่ะเอ้ยกูได้วิลเลนว่ะ
เฮ้ย villain อีกแล้วไอ้นี่วะฮีโร่
ฮีโร่โอ้ยกูเป็นฮีโร่ครับ
ไอ้ยอกกดนี้ได้เลย
โอ้โหเลย
โอ้ยเป็นคนเอ้ย
เป็นฮอกปะ
นี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ฮอครับ
อะไรอะ
มันไม่ใช่ฮอครับ
ไม่ใช่ฮอกเหรอ
มันมีตัวนึงที่
มันเป็น eagle ครับ
มันมีตัวหนึ่งที่มีปีกอ่ะ
มันเป็นแค่นกเฉยๆเพื่อนมันไม่มีอะไรแล้ววะ ไม่มีอะไรเลย
เลิกยอกอ่ะกูได้เนี่ยกูได้แมกนิโต้ปลอม
อ๋อกูได้ไอตัวเนี้ยไอตัวที่อยู่ค่ายที่มันไปเข้าค่ายอ่ะตัวประกอบไอ้เหี้ยง่าย
กูได้ตัวคุมแม่เหล็กได้อะมาถ้าเกิดพร้อมแล้ว
ตัวประกอบ โอ้ยแล้วกูบินไม่ได้ด้วยยี่นกปลอม
เริ่มได้ครับ นี่ตัวกูคุมแม่เหล็กได้เฮียตัวกูแมกนิโต้
เอา
กูทำอะไรไม่ได้เลยไม่มี skill ด้วยสัตว์มีแค่ปีกไว้โชว์เท่ๆนะ
แล้วมาทำไมวะยังปีไม่ชน
<laughs> เออ
อุ้ย
เออ
โดนกูโดนกูกูแค่แหละพูดโดนกู
อะไรอ่ะ
โอ้มันเปลี่ยนมันโหดเลยอ่ะ
มันเปลี่ยนอัตลักษณ์อะไรก็โง่ไอ้เหี้ยนี่แน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอสัตว์
โอ้ยเอ้ยอย่าลุมกันดิอย่าลุมกันดิน้องอย่า
นี่แน่ ไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวกูมีแต่คอตูไม่มีพลังไอ้เหี้ย
ลุมกันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงโดนกูเฮีย
ไอ้มึงรอกูไปไหนเนี่ยไอ้
เฮ้ยคอมเพลเหรอ
โดนกู
เหี้ยหนึ่งหนึ่งเอ้ากูก็ไปแล้วเอ้าอยู่กับมึงเอาเหี้ย
อ้าว ไอ้ เหี้ย
เหี้ย
กูเลยอัตลักษณ์แล้วไอ้นิวกูไม่มีอัตลักษณ์ไอ้นิว
เหี้ย
เอา
ไอ้
โอ้ย
กูพูดออกมาไม่ยอมแพ้นะ
กูอยู่ในลูกแก้วไอ้มอนเหี้ย
ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
กูยังไม่ชนะเลยเพื่อน
ไอ้เพื่อนกดรอบนี้ยกก่อนยกก่อน
เฮ้ยเป็นไงนะเพื่อนกูว่าเป็นเพราะชุดเหี้ยนี้เนี่ยเลยกูถอดทิ้งเลยสัตว์
กูได้นักเรียน กูได้นักเรียนกูได้นักเรียน
กูเปลี่ยนชุดก่อนหนึ่ง
มึงอย่า
กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เดว่ามีปีกนี่
เปลี่ยนชุดดีกว่าดิกูไปดีแล้วกันนะ
กูได้ไปเล่นโอ้ย
มีนมด้วย
ไอ้เหี้ยกูลาลาลาแล้วกันนะดูกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนมใหญ่เลย
สติลเล่น มาไอ้ยอกก่อนได้เลยเพื่อน
กูได้บากู
โอ้มาของกู ไอ้นิววิลเล่นได้เลย
อะไรได้ฟู้ดคือเหี้ยอะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
ตัวเหี้ย
อัตลักษณ์ฟู้ดอาหารนะเพื่อนมันบอกให้กูกินน่ะ อะไรอ่ะเหี้ย
เหี้ย เหี้ย
อะไรอ่ะอัตลักษณ์เหี้ยอะไรอัตลักษณ์อีน่ะมันอีน่ะ
อาตากูด้วยอะไรอะอัตลักษณ์สั่นสะเทือนมาถ้าเกิดพร้อมแล้วครับเริ่มได้ฮะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรมันคืออะไรอ่ะ
กูจะถือว่าตัวกูเป็นหนวดขาวแล้วกันนะ
เหี้ยอัตลักษณ์พ่อมึงอ่ะ
เน
โอ้ย
่
โอ้ยไอ้นี่โยกโยกโยก
ไอ้เหี้ยมันกด earthquake ไอ้เหี้ย
โยกโยก
โอ้ยอัตลักษณ์มันโง่อ่ะไอ้เหี้ยที่เดี๋ยวเสื้อไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไฟมันแตกเลยไฟมันแตกเลย
โยกกัน กินกอขวาเลยขวา
อุ้ยมาคุโกมาคุโก
เคาน์เตอร์อิมแพค
อุ้ย
โอ้ย
นี่ไง
มีไม่มีเหี้ยอะไรแล้วเพื่อนโอ้ย
เอางี้เพื่อน
ตัวกูค้าง
เย้ย
เอพีช็อป
โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเลือดกูเหลือหนึ่ง
คือมันแล้วมันเหลือหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือโคตรน้อยเลย
เออ
งั้นกูต้องปิดฉากกูแล้วเสร็จนะ
เออ
โอ้ย
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อี
ฮีโร่
เคาน์เตอร์อิมแพค
ไอ้ไม่โดนไอ้ควาย
โอ้ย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 
ฮีโร่
เหี้ย
ฮีโร่ถูก
โจโต้
ฮีโร่ กูจะตายแล้วไอ้เดียวกูจะตายแล้ว
อี
โดนกูจากระยะไกลยี่ sniper
ไอ้เหี้ยจะผ่านแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน กูตัวนี้โอ้ย เหี้ย
เรียบร้อยครับรอบนี้ยอก3ฮะ
ขอให้พวกมึงได้โง่มาไอ้เหี้ย
เราเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกัน
นักเรียน
ฮีโร่ซะ
นักเรียน
โอ้โหนักเรียน
กูได้อะไรอะ
อ้าวกูรู้เลยมึงได้ตัวอะไรไอ้ยอไอ้มอน
อะไรอะ
invisible มึงหายตัว
เอ้า กูก็ตัวซ้ำของมึงอะอ๋อเออกูตัว invisible ดีกว่านี่
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะมองเห็นมันได้ไงอ่ะ
อ้าว ขีดสัมผัส
นี่มา
แป๊บนึงเปลี่ยนชุดก่อนขอเปลี่ยนชุดก่อน
ยอกได้ตัวอะไรอะ
ไอ้ที่กูได้เนี่ย
แรนดอม
โอ้ได้เหมือนจะยอกเลยไอ้เหี้ย
อะไรอะ เฮ้ยได้ซ้ำ
โอ้กูได้แมกเนติซึมไปเหี้ยอัตลักษณ์ซ้
กฎหมายไม่เอาซ้ำไม่เอาซ้ำ
เอาเหี้ยกูได้ไปเล่นไอ้สัตว์
ำกูได้แล้วกูเปลี่ยนมาแล้ว
ยี่เป็นมังกร
<laughs> มังกรไอ้นิวอะ
ทิป อ๋อไอ้เหี้ย
อะไรอะ
เทสื่อแน่เลยกูเป็นสติลแน่เลยไอ้เหี้ย
กูเป็นไอตัวในภาค The Movie 2อ่ะ
เอาละถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มได้นี่
อุ้ยเหี้ยอัตลักษณ์ควรเลยเนี่ยไอ้สัตว์จะไม่เป็นไอ้เหี้ยผมเพิ่งได้อัตลักษณ์วันแรกครับ
โอ้ยมันต่อยแล้วมันต่อยแรงจัด
กูต่อยไม่โดนเลยวะ
นี่ โอ้ยไอ้ยอกโดดไปไหนอะโอ้มันโดดไปนู่นเลยว่ะ
กูจะตายดิเวน
โอ้ย ต่อยคนแรงกับตัวยอกอะ
เฮ้ยเหี้ยมาเกมหมดไปเลยไอ้สัตว์
เกมโหมดเลือดเดี๋ยวมีอยู่
กูต่อยไม่เข้าเลยวะ
โอ้ดูมันยิงดิดูมันยิงดิ
เฮ้ยกูต่อยไม่เข้าเลยอ่ะ
นี่
โอ้ยโดนกัน
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยโดนกูหายตัวมองไม่เห็นกูหรอกกูหายตัว ตี
หายตัวเหรอ
อะไรอะไรอะไรกูหายตัวมองไม่เห็นกูหรอก
อะไรกูแข็งตัวโอ้ยอีไปแข็งตัวเลยสัตว์
นี่
โอ้ยโดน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  skill มันโดน skill มัน
ไอ้ ไอ้
กูทำที่อะไรกูได้แข็งตัว
ไอ้เดี๋ยวตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้งูอย่างว่าตะลักเลยอันกูโอ้ย
เหี้ย
ไอ้อัตลักษณ์กูอะของแท้
โอ้โหมันได้แต่ตัวดีๆเลยกูได้อะไรวะเนี่ย
ไอ้ยอมไม่ได้ตัวดีๆมาดูมันดีแต่ตัวที่มันได้ตีโคตรแรงเลย
เออเฮียแล้วดูกูได้อะไรอ่ะ
ตัวพวกกูดีได้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยมันหายตัวได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูหายตัวไป
เหี้ยฮีโร่ไอ้สัส
เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับสุดท้ายผมชนะยอกสักที ยอก3-2นะครับนิวยังเป็น0อยู่นะนิวเพื่อน
จะรักโง่อ่ะมาเหี้ยกูเป็นตัวร้ายของเรื่องแล้วโดนกู
เฮ้ยกูเป็นฮีโร่กูเป็นฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่กูเป็นฮีโร่กูเป็นฮีโร่
ไอ้ยอกกดไอ้ยอกกด
ไอ้เหี้ยมีไงวะ
กูกดนะกูกดนะกูกดนะ ว้าวดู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 
กูเป็น villain ไปเหี้ย
อันนี้ฮอกป่ะ
เฮ้ยกูได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยฮอกฮอกฮอก
กูได้ฮอกกูได้ฮอกอะไรอ่ะ
กูได้คุโรกิริอ่ะกูได้ warp อ่ะมาซ้ำปะ
อะไรนี่คืออะไร
ยับวับซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้ยอีเซอร์เฮีย
เฮ้ยไอ้ดิวนี่เลเซอร์เฮด
อีฝ่าย
ได้ละได้ละได้ละ
อะไรอ่ะ
มียาหยอดตาไหมกูขอหน่อย
เนสิต
อะไรนะ
ไอ้กินรออัตลักษณ์จะไม่มีสแตทอัตลักษณ์เลยเนี่ยเฮียใช้ไม่ได้แล้ว
เน สิตพลังจิตพลังจิต
ได้มาเริ่มไอ้นิวตายตี
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูไปทอกไหนโดกู
อยู่ไหนอ่ะ
โลตลักษณ์ไอ้สัตว์
ตี ตี
โลตลักษณ์ไอ้เฮีย
โอ้ยโอ้ยดูหอกนี่หอกโคตรควายเลย
ตี
ไอ้บิลไอ้บิลเลนโดนลุม
โอ้ยตาบอดไอ้เหี้ยปวดตาไอ้สัตว์มองไม่เห็น
ไอ้ ไอ้ ดี เรียบร้อยป่ามินเล่นไปแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้
ดี
เหี้ยเอ้ย
ดีดูฮอก
กูปวดตาแป๊บนึง
ดูกูฮอกไอ้น้อง
โอ้ยกูปวดตา
ดี
โอ้ย
จะตายเอง
กูหยิบมีดไปแล้ว
อย่า
เย้
ปวดตา กูเป็นอาจารย์เลยเว้ย
โอ้ยอก 3 มอน 3ครับเรียบร้อยฮะมาตามผมกดก่อนนะฮีโร่ว่ะไอ้ดิวฮีโร่อีกแล้ว
ฮีโร่อีกแล้ววะ
ยอกสติลเดน
ฮีโร่อ่ะ ไอ้ student กูได้ student
โอ้โหนี่ตัวซ้ำกูได้ไอ้เหี้ยนกโง่ๆเนี่ย
อ้าว กูได้
เฮ้ย
อุ้ย
งกแบบมึงแต่กูหมดสิทธิ์เล่นใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนเอาไปเลย
เห็นออร่ากูเห็นออร่าที่ตัวกูเห็นออร่าที่ตัวกู
เฮ้ยดูมันดิ ดูตัวนี้
โอ้กูเป็นบิลเล่น
ไล
ด้วยอะไร
อะไรวะ
โฟนฟูเข้า
อันนี้คือตัวอะไรบาสเลเซอร์
เฮ้ยอัตลักษณ์อะไรวะ
<laughs> ใส่ขอบไปอัตลักษณ์อะไรวะนิว
เฮ้ยอัตลักษณ์เหี้ยอะไรวะ
คืออะไร
เอลาสตีซิตี้เหี้ยอะไรวะ
เออช่างแม่งเหอะไม่เคยมีมาถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มได้ครับโอ้ยยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้กูยิ้มมาก่อนยิ้มมาก่อน
โอ้ยใส่ขอบใส่ขอบไอ้เหี้ย
ใส่ขอบใส่ขอบเฮ้ยมันเดกูมันเดกูโอ้
นี่ไง โอ้ย
นี่เหี้ยเดกูเจอกูใส่ขอบ
นี่ไงสัตว์
อุ้ยเดกูเดกูนี่
โอ้ย
ไม่กูว่าเดกูมันกระจอกเว้ยสู้ใส่ขอบไม่ได้นี
เหี้ยโอ้ยยิงกูทำไมโอ้ย
่ ไอ้ตัวคนขี้โกงอะตัวคนขี้โกงอะ
อี
นี่
เฮ้ยแต่เขาไม่โกงจัดตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยใส่ขอบตัวคนขี้โกง
โอ้ยเหี้ย
นี่
ไอ้ใส่ขอบ
อย่ากู
ตะลักเหี้ยอะไรวะเนี่ยตะกู
นี่
โอ้
ใส่ขอบไปขี้โกง
โอ้ย
เฮ้ย นี่กูนี่กูนี่กูนี่
ว่าโอ้ยเหี้ย
ยังมันปอแพ้กู
โอ้
นี่
กูเป็นอย่างเดียวเลยวะ
โคตรกากเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยตัวย้อนกระจอก
ไอ้กูทำได้แค่นี้เหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูทำได้แค่นี้เหรอ
เออมันก็โหดปะวะยังมันเด้งดึงได้เนี่ย
อ๋อคุยตัวนั้นแน่เลยไอ้เจนทแมนน่ะ
เฮ้ยกูกระโดดตามได้กูกระโดดตามได้เพื่อนเพื่อนกูโดดตามได้เพื่อน
ยี่กูเลยจบจันอยู่เพื่อน
เนี่ยกูโดดตามได้เพื่อน
เลยจบจัน ไอ้เหี้ยเรือกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์
คุณโง่เลย
ทำไมกูไม่ชนะเลยวะเหี้ย
โอเคครับมารอบนี้นะครับม่อนเป็นฝ่ายชนะนะฮะสำหรับรอบนี้แม่รอบที่8เพื่อนมาตากูกดก่อนฮีโร่ขอกดนะ ได้อะไรอ่ะ อุ้ยแบ็คโฮ
อูสติวเดน
ได้อะไร
เฮ้ยวิลเลนว่ะ
แรนดอมพลังเฮียอะไรวะ ลูกกดใหม่เหรอ
กูได้คิเมล่าพลังซ้ำ
ตามกดใหม่กดใหม่ไหนกดใหม่ดิ
เดวิดเล่นตัวใหม่ดับเบิลอะ เพื่อน
double เลย
กูได้
double เดเวอร์
ไม่ใช่
อะไรแยกล่าง
ไอ้ทไว้
โอ้เปลี่ยนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าแหลก
โอ้
โอ้ยเหล็กเหล็ก
แหลกแหลกตอนนี้แหลกตอนนี้แหลกไม่เอาไม่เอา
เหล็กไอ้สัส
ไอ้สัตว์
แหลกไอ้สัตว์ แต่อันนี้ได้ไหน
ติวเดน ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเอาอย่ามาเอาอย่ามา
อ๋อ
เฮ้ยไม่เคยได้ไม่เคยได้เอา
เลเซอร์ ไอโอยาบ้าเหี้ย
มาถ้าเกิดพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับนี่
โอ้ย
ไปแล้วเหรอ
กูตายแล้วเพื่อน
โอ้ what the fuck
โอ้ย
เฮ้ยตัวโกงจัดเลยนะโค
ไอ้เหี้ยเลยคนไว โอ้ย
มาดูดิมาดูดิเกมไวจัดเลยมาดูดิ
ตัวปัญญาอ่อนเนี่ยทำไมในเรื่องไม่เก่งอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
อี
ในเรื่องมันเป็นอาจารย์กู้ภัยในเกมมันยังโหดเลยสัส
เกมแม่งโกงสุดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กี่โกง
โอ้ยเหี้ย สนุกเลยสัสกูจะไม่ได้ไอ้กูยังไม่ทันแค่
โอเค
All for One เลยสัส
ไอ้เหี้ยออฟวันโปกระจอก มันห่าโอเคครับมาไปรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายก่อนที่เราไปสู้กับ
ยังไม่
All for One นะครับอันนี้คือการ battle เนาะมากูกดกัน
เฮ้ยกูได้ละ
ไหน
New Order เกิดตาลักเลยอะ
โอ้ย New Order Star ไง Star กูได้ซ้ำกับมึงอะ
ใช่เหรอโอ้โหแล้ว
เออ New Order คือ Star
กูต้องมีเงื่อนไขไม่ได้สัตว์
เอาล่ะพวกมึงเตรียมตัว
อะไรอะ
เซเดนใจโย
เฮ้ย เดจีมาไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้จริงโอ้ งอะ
ไอ้เหี้ยมันจะอ่อน
มากูได้อัตลักษณ์อะไรอ่ะ
ไอ้ปีนะเนี่ยเรื่อง
อันนี้คืออัตลักษณ์อะไรอัตลักษณ์บินเหรอเราไปทำอะไรอ่ะเอาละเริ่มได้
บินได้ของไอ้นี่ป่ะ
ดี
โอ้ย
ขออาจารย์ออกไหมไงบินได้ป่ะ
เออเนาะอาจารย์ออกไหม เว้ยไอ้เหี้ยฆ่าเดจีก่อนที่เหี้ยผิดเรื่องไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ย ไอ้มันใครเนี่ย
โอ้มึงดูดิมันตีเลือดกระฉูดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยครูดาวเป็นหมื่นวิเลยพ่อมึงอะ
เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยสตาร์ นี่ โอ้ ดูอัตลักษณ์กูได้ดิบินได้กูไม่เห็นมันบินได้เลยเอ้ยบินได้แล้วบินได้แล้วอย่า นี่ของสตาร์แน่เลยนี่ดูกูบินเลยน้อง
อย่าลบประกาศปะเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่กูบินกูบินกูบิน
เหี้ยอะไรซูเปอร์แมนไหนสัตว์
เฮ้ยกลับไล่อีกแล้วกลับไล่อีกแล้วกลับไล่อีกแล้ว
ตี
เฮ้ยมันกลับล่างมันกลับล่างมันกลับล่างเว้ย
เรื่องหมดเรื่องหมด
โอ้ยโอ้ย
กูบินอยู่กูบินอยู่กูบินอยู่ไอ้
เฮีย
ไอ้
เอ้ย
อย่าโอ้ย
ไอ้อัตลักษณ์กูบินได้เห็นไหม
อีเป็นกูแหลกจะไว้สัตว์
ไอ้ ไอ้
ไอ้เหี้ยไปปิงกูขึ้นปิงกูขึ้นทำไมวะไอ้สัตว์
ไอ้กูบินเตะแม่งเลย ไอ้ไหนเดจีไอ้ แล้วแปลเป็นเดจีแล้วแปลเป็นเดจีแล้วไอ้
ไอ้เดียวออเดอร์ถ้าปิงกูขึ้นไอ้เหี้ย
ดิวอเดอร์ ดิวอเดอร์ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไหนมึงโดนกูยอก นี่ ไอ้ อัตลักษณ์กูบินได้โคตรควายเลยทำอะไรไม่ได้เลย นี่ นี่เรียบร้อยค่ายยอกเสร็จแล้วค่ายนิ้วต่อแล้วกันนะปิงมันขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
นี่ไงมึงอันดับหนึ่งของอเมริกาเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ นิวออเดอร์คือใครอยู่ใกล้มันเจ็บตัวหมดเลยมึงดูดิ
เออวะ
โอ้
อุ้ยโอ้โห
โอ้
ไอ้อันดับ
แม่งอันดับหนึ่งอเมริกาไอ้เหี้ย
อเมริกาแล้วไงวะนี่ตัวกูบินได้ดูกูซูเปอร์แมน
ไอ้เหี้ย ตอนนี้กูทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้สัตว์กูไม่รู้เรื่องเลย
ซูเปอร์
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยนิวออเดอร์นิวออเดอร์นิวออเดอร์
ไอ้เหี้ย
yes
โอ้
มาครับรอบสุดท้ายฮะเราจะไปที่จะต้องไปสู้กับAll
ตัวเหี้ยอะไรวะมึง
for One แล้วนะครับถึงเวลาสุ่มอัตลักษณ์พวกคุณได้แล้วฮะ
ขอดีๆไอ้เหี้ย
อ่าของมึงนี่ของมึง
ว้าว my man
มีดีป่ะไอ้เหี้ย
กูโอเคพอเราได้อัตลักษณ์แล้วเราจะเปลี่ยนชุดตามอัตลักษณ์ของเราได้โอเคไหมคือตัวแล้วเพื่อน
เดี๋ยวมึงดูชุดกูแล้วมึงจะรู้มันโหด
อันนี้มึงดูชุดกูนะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
มันโง่ขนาดไหน
มาแล้วเพื่อนชุดกู
ไหนว่าชุดกู
อย่างนี้พอสู้
อ้าวไม่มีชุดเหรอไอ้เหี้ย
ได้อยู่พอสู้ได้อยู่
ตัวกูไม่มีชุดอ่ะกูเป็นตัวประกอบอ่ะไม่มีชุดไอ้เหี้ย
กูก็ไม่มีชุดอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยกูเป็นตัวหลักอยู่กูตัวเดียว
เปลี่ยน
ไอ้จัด
กูอยากมีชุดไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเอาล่ะถึงเวลาสู้กับ All for One แล้วนะทุกคนพร้อมยัง
ไอ้ฮิวก่อน
นี่เป็นตัวที่โหดที่สุดเลยนะจะบอกให้โอเคไหม มาถ้าเกิดทุกคนพร้อมมาแล้วนะครับกับ All for One นะฮะตัวนี้บอกเลยว่าโหดสุดๆนะครับผมใช้แอปเปิลทองคนละ2ลูกนะมาถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ มาครับ ว้าว
โอ้ย ว้าว
โอ้โอ้
อีเน่
เฮียเฮียเฮียเป็นคนแรกเลยโอ้ช่วยด้วย
1.3 ล้านโวลต์
โอ้
เฮ้ยมันตันมันโดนกูช็อต
เจ็ดเบนเอาปล่อยผิดทางไอ้เหี้ย
นี่โอ้โห ว้าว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 
ไอ้ที่มันโดนกูช็อตมันโดนกูช็อตไอ้สัส เออ
ยังบาเรียมันอุ้ยไอ้สัตว์อัตราคูดาวว้า
โอ้ยดีวะ นี่ โอ้โห
เผาไง อุ้ย
ย่อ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 ไปตีคนมันจะฆ่ากูแล้วยก
เออเพื่อนกูเออกูเออ กูเออเพื่อนเพื่อนกูเออกูทำ
ช่วยมาเร็วช่วยมาเร็วช่วยมาเร็ว
กูเอออยู่กูเอออยู่
ไอ้ไอ้กูว่าเอากูทำอะไรไม่ได้เหรอ
อ้าวไอ้ยอก
ตอนเพื่อนกูมาแล้ว
มากูฮีโร่อันดับหนึ่งด้วย
3 ล้านโวล
มึงเออพวกมึงโดนหรือเปล่ามาขโมยอัตลักษณ์มึงเปล่า
เออเพื่อนกูเออ
เฮ้ยเอามันเอาความมาขบวนไอ้เหี้ย
พวกสายฟ้าไงมันใช้แล้วมันเออ
ไปไหนแล้ววะ
นี่
ไอ้สด
ไอ้นิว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 
อีเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้นิว
เออ
ไอ้นิวไอ้นิ
นี่ไงโอ้ยจะตาย
ว เอื้อเรียบร้อย
มากูมา ตี1.3 ล้านโวลต์
เป็นไรเป็นไรเป็นไรโอ้ยย้อยย้อย
โอ้ย
เรียบร้อยไอ้นิวแพ้ไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ยอคนเดียวฮะที่ต้องสู้กับ All for One นะครับ
ไอ้เหี้ยใครสู้มึงได้เนี่ยไอ้สัตว์
เปิดเออ
โอ้ยเหี้ยคาปิตานีเหี้ยเอานักเรียนมาสู้คนเดียว
สายไฟ ไอ้สายไฟเยอะ
เหี้ยเดี๋ยวนักเรียน โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยครับ
โลกเราล่มสลายแล้ว
ตอนแล้วโดนรีเซ็ตไอ้เหี้ย
สรุปเราไม่สามารถเอาชนะ All for One ได้หรอวะ
เหี้ยกูใช้
กูชนะพวกมึงยังไม่ไหวเลยกูชนะ All for One ไอ้เหี้ย
ไอ้กูใช้ไปเออไปไอ้เหี้ยมันต้อง
เออมากูมาแล้วไอ้เหี้ยกูจะสู้ All for One เองเพื่อนๆ
โอ้ยมันเอากูเพื่อนเพื่อน
ชอบ
เอาดิเพื่อน
เพื่อน
กูช่วยอยู่แคลิฟอร์เนีย smash อาจารย์
เพื่อน ไอ้เหี้ยเอาไปช่วยกูด้วย
เอาไปช่วยอยู่
มาดิ เหี้ยถ้าตามในเรื่องมันต้องเป็นกูเลย
นี่กู smash แล้วเพื่อน
โอ้ย
ไอชีวิตที่สอง
พวกกู
นี่ไอเดียว
มาแล้วถ้าตามในเรื่องมันต้อง
เหี้ยพวกกูเป็นฮีโร่นะเว้ย
ถ้าตามในเรื่องมันต้องเป็นกูที่ฆ่ามันได้
อุ้ยไหนไหนไหนฆ่ามันดิโอ้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูออกมาจริงปะเนี่ย
อี ช่วยออกไหมเร็ว
อ้าว
เอาเซอร์อิมแพค
นี่แน่ไอ้สัตว์
ไอ้กูออกมาจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยโอ้ย
ทำไมไฟกูเหมือนเผาไม่โดนเลยวะ
โอ้ยโอ้ยออกไปปอบโอ้ยกูจะตายแล้ว
กูเผา
ไอ้เหี้ยออกฟอร์วันมันกูลุมกี่คนเนี่ยมันจะไม่ตายเลย
เออ
Flamethrower
เฮ้ยกูจะเอาตัวที่เก่งที่สุดมาแล้วนะเว้ยกูจะสู้มันแล้วนะโอเคไหมเพื่อนพร้อมนะตัวที่เก่งที่สุด
เออ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
มึงดูนะนะอาจารย์หน่วยกู้ภัยนะมึงดูดินะ
แบ็คโฮ
เรียบร้อยกูฆ่ามันได้แล้ว
ว้าว เราปกป้องโลกนี้แล้วเพื่อน
อาจารย์หน่วยกู้ภัยว่าแล้วทำไมเขาถึงเป็นหน่วยกู้ภัยเขาไม่ไปสู้กับออฟวัน
มึงดูดิไอ้เหี้ยอันนี้กูเอาดินะกูเอาโอเวอร์ฮอลมาเลยนะมึงดูนะมึงดูกูสู้มันคนเดียวพอนะเพื่อนมึงดูนะ
เออ
โอ้โห
กูก็ว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมเขาเป็นหน่วยกู้ภัยอ่ะเขาไม่เป็นฮีโร่หลักไงอ่ะเดี๋ยวมันชนะง่าย
ไอสัตว์เดี๋ยวไม่มีออกมาไอ้เหี้ย
ออกไป
เดี๋ยวไม่มีเอาเดี๋ยวไม่รู้ว่าเอามีเอาไปไว้ทำไม
อู้ตัวไม่คนโกงเลยไอ้เหี้ยสรุปคืออาจารย์เนี่ยเก่งสุดแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเก่งเท่าอาจารย์แล้วมึงดูดิเนี่ยดูอุ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโกง
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ ออฟวัน
ไอ้เหี้ยออฟวันแบบ สู้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้ นี่ดูออกไปไอ้น้อง
โอ้
เอ้ยไอ้
ไม่ไหวออกไหมเหี้ย
ยังไม่ไหวก็เอาไหมแต่
คลิปวันนี้จบไปแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าไป